รถมันเหนื่อยๆเมื่อวานเล่นกับใบบุญมาคิดถึง ไปไหมลูกสาวพ่อ
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายหม่ำ Channel ค่ะ บรรยากาศนะคะ ดูน้องตุตะของเรา
นั่งคุยกันหน่อยดิ นั่งคุยกันหน่อยดิ นั่งคุยกันหน่อยเลย
เนี่ยฟางมาปูให้น้องได้เล่นได้นอนนะคะ
ลูกสาวพ่อคนเดีย
เฮ้
ว
เนาะ
สาวพ่อคนเดียว เล่นกับพ่อกันละ
อยากเล่นกับพ่อนะคะ
เล่นกับพ่อ เล่นกับพ่อ
อยากสวัสดีนะคะ FC ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะ
โอ้ย พ่อนอนขับรถมาเหนื่อยๆพ่อจะนอนแล้ว
โอ้โหนวดนวด
โอ้ย โอ้ยอะไรโ
นวดให้เดี๋ยวหนูนวดให้พ่อพ่อเหนื่อยเดี๋ยวหนูนวด
อ้ยจะมานวดเลยจะมาทำอะไรนี่แบบนี้นี่ ฮะ
ดูหาทางดูหาทางทับ
อะไรไปบุญ ไปบุญทำอะไร ไปวางแผนจะฆาตกรรมพ่อหรือไงฮะไปวางแผนจะแกล้งพ่อหรือไง
หนูจะนวดให้พ่อนั่นแหละ
ไหนไหนอยู่ไหนโอ้ยไหนอยู่ไหน นี่พ่อจะถึงพื้นแล้วนี่ โอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
อะนอน อะนอนลงลูกนุ่มๆนะคะ
ก่อนด้วยก่อนด้วยช่วย ไปบุญให้ขึ้นจากหลุมตัวเอง โอ้ยมาขึ้นจากหลุมหนูไปเลย ไม่เป็นไรหลุมหนูเนี่ย หนูจะเอาไปนอนกลางคืนมันหนาวเนี่ย พ่อมีฟางให้นอนด้วยนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่มอบฟางให้น้องใบบุญได้นอนเล่นนะคะ
ขอบคุณพี่ฟิตนะครับผม
ขอบคุณพี่พิษมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะวันนี้ก็เรานำฟางมานอนเล่นแล้วนะคะ
อะไรคนจะนอนด้วย โอ้ย ดูขาดิ มันไม่ใช่ขาเด็กนะเนี่ยมันขาผู้ใหญ่เลยเนี่ยโอ้ยดูเตะขาหลังด้วย ไม่ยอมไม่ยอม โอ้ยดูไม่ยอมไม่ยอม
Hello everyone, how are you today? <laughs> บรรยากาศตอนนี้นะคะกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
มาเล่นอะไรกับพ่อนี่
พ่อลูกเขาเล่นอะไรกันนะคะ
ฮะ ดูสิ ดูสิ
พ่อนอนที่นอนหนูไม่ได้
สนุกใหญ่เลยเนี่ยพ่อ
นอนแล้วนะคะนอน
โอ้ยนอนแล้วนอนแล้ว
นอนลงลูกนอนลง
นอนนอนนอนแล้วหนูจะนอนหนูจะนอนนอนไปนอนไป หนูจะนอน หนูมาดูอะไรกับพ่อเนี่ย มาจะนอนฟังด้วยพ่อจะเล่นฟังด้วย หนูไม่ให้เล่นหนูไม่ให้เล่น หนูเล่นคนเดียวโอ้งอนอะไรพ่อเนี่ย งอนอะไรพ่อเล่นคนเดียวเลยเนี่ย ฮะ โอ้ย คิดถึงมากเลยเมื่อคืนอ่ะโอ้ย เอาคนมาคิดถึงอ่ะ เอาคนมาคิดถึงเด็กดื้ออ่ะ เฮ้ยมีมาหาหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย หอมที่สุดในโลกลูกสาวพ่อ
นอนอ่ะลูกนอนแล้ว นอนเล่นแล้ว
อายุก็ห้องตะบังเลย
ย้ายจ้ว
มันหมวยอะไรมันหมวยดูสิ อะไรแบบนี้มันหมวยดูสิ มันจะมาถอยทับคนนะเด็กคนนี้นี่ มันชอบนั่งตักในเด็กคนนี้นี่ เด็กคนนี้นี่มันชอบนั่งตักในเด็กคนนี้นี่ ดูสิ พ่อหอมแก้มหน่อยพ่อหอมแก้มหน่อยเดี๋ยวพ่อหอมแก้มหน่อยไม่ให้หอม มันเป็นยังไงมันไม่ให้หอมเนี่ย มันเป็นยังไง ทำอะไรงั้น ทำไง ทำไง ดูทางไปดูสิดูสิดูอยากหาเรื่องดูสิดูไปที่แคบๆสิ
ต้องหนู
ดูสิดู
<laughs> ตรงนี้หนูเดินประจำ
ทางไปไม่ ไปดูสิดูสิ ดูสิ
หนูเดินตรงนี้ประจำเนาะ
โอ้ โอ้โอ้
ทาง
มันหาเรื่องก็ว่าหาเรื่องเลยดูสิไม่ต้องมาแก้กันแบบนี้เลย โอ้ให้พ่อกอดให้พ่อกอดให้พ่อกอดคนนี้ คนเล็กของพ่อคนเดียวนี่งอน ยังงอนอยู่นะนี่ยังงอนอยู่นะ ถึงพ่อยังงอนอยู่นะเนี่ยคนนี้นี่ยังงอนอยู่นะเนี่ยคนนี้นี่ นี่ขาลักนี่ ทำไมต้องสะดุ้งแบบนั้นเนี่ย มันไม่ให้แตะเนื้อต้องตัวเลยยังไงคนนี้เนี่ย โอ้ยลูกสาวพ่อลูกสาวพ่อ มีงอนด้วยนะมีงอนด้วยนะน้องเล็กนี่ มันน่าตีจังเลยเด็กคนนี้นี่ ไม่ให้จับต้องให้จับเลยจับตัวเขานะไปดูนะเอ๊ะไม่ให้จับเลย โอ้ ดูไม่ให้จับดูผ่านหลังนี่ เล่นคนเดียวก็ได้นอนคนเดียวก็ได้อย่ามาใกล้นะ นายจะนอนคนเดียวฉัน นี่ว่าลุกจังเลยได้นอนแล้ว ลุกจังเลยเนี่ยโอ้นอนแล้ว
นวดให้พ่อแล้วนวดให้พ่อแล้ว นวดนวดนวด ดูน้องใบบุญนวดให้พ่อนะคะ
อะไรเยอะมาติทูนคนยังไงอยู่
โอ้นอนด้วยอ่ะนอนด้วย อ่ะนอนด้วย อ่ะนอนนอนกล่อมพ่ออ่ะกล่อมพ่ออ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หนูกล่อมพ่อแล้วหนูจะนอนกับพ่อโอ้นอน
ดู อะไรดูสิดู นอนก็นอนเลยนะนอนก็นอนไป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  นอนต่างคนต่างนอนเลย ไปด้วยด้วย
ทับ <laughs> ทับพอแล้ว
ไปด้วยไปด้วยไปบุญใกล้ ไปบุญใกล้ก็สำเร็จแล้วคนนี้นี่ มันอะไรเลยเด็กคนนี้เนี่ยที่เล่นเยอะแยะมาเล่นดูสิ เดี๋ยวแกล้งคืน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 นี่ มันอยากนอนกับพ่อมันนอนไปมา อ่ะนอนมาเดี๋ยวพ่อนอนกล่อมให้มา ให้พ่อนอนกล่อมมา อ่ะ โอ้ โอ้ยอยากนอนกับพ่อมา
ให้ ย้อนแสง
มาลุกอะไรขนาดนี้นี่คนนี้นี่ โอ้ย คนนี้นี่ มันจะลุกอะไรขนาดนี้ทับพลังเกือบหัก ตัวเล็กด้วย ไปดูนะไปดูนะที่ไปเยอะๆไปไปดูนะ ไปดูนะ อ้าว ดู ดู ดู
เตะตกหลุม
เตะกันดิ เตะกันดิ เตะกันดิโอ้เตะ เตะกันดิ โอ้โอ้ โอ้ เด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อ มาจะเราท้องช้างหน่อยมา เอากระเป๋ามาไป จะเราท้องช้างหน่อยมี คุณพี่ทัศนีไว้ขอรถท้องช้างให้เอากระเป๋าเฮงๆมาเจิมให้หน่อย เดี๋ยวจะเจิมให้หน่อยสิ เดี๋ยวว่าจะทำอะไรกับหนู จะมาอะไรกับหนูมากมายจังก็บอก หนู สวัสดีครับสวัสดีซีทุกท่านครับ อันนี้เป็นกระเป๋าสตังค์นะกระเป๋า ที่ FC สั่งของพี่ทัศนีก็สั่งด้วย จะให้เจิมให้บอกให้ใบบุญลอดท้องช้างเอาโชคให้หน่อย มาดูกันว่าลอดท้องใบบุญหรือบุญจะลอดท้องผมไม่รู้นะ เดี๋ยวเราดูนะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
วันนี้จะเอาโชว์ก็หน่อยนะคะมอบให้แก่พี่ทัศนีนะคะเขาบอกว่าให้ลอดท้องน้องใบบุญให้หน่อยนะคะให้น้องใบบุญเจิมให้หน่อย
ที่เดินไปเยอะๆไม่ไปไปสิ จะมาเบียดอะไรนี่ไป ไป
<laughs> ดู
ไป
ดูตาของเราจะให้รอด
จะมาแกล้งอะไรพ่อไป
แล้วลุกขึ้นลุกแล้ว
ดูซิมาเบียดพ่อ
เตะเลย
เอาน้ำหนักเข้าใส่เลย อ่ะ
มาแล้วคนเก่งแล้ว
ตรงนี้มาบุญ ขอให้ร่ำรวยนะปีใหม่กระเป๋านี้ให้เฮงๆนะลูกนะโอเคไหมครับโอเคไหมจ๊ะโอเคเดี๋ยวจะลดให้พี่เขาเฮงๆนะลูกนะ
ใบบุญพอเลย ให้แม่ทัศนีนะคะ
ให้พี่ทัศนีเขาเองนะโอเคไหมโอเคจ้า
น้องใบบุญบอกว่าจ้า
โอเค โอเคแล้วเดี๋ยว ก็หาเชิงดีก่อน
พ่อจะรอด
เดี๋ยว
เฮ้ยน้องให้รอดแล้วพ่อ
ยังไม่ตั้งหลักอะไรเลยสักอย่าง อธิษฐานก่อนสิ ขอให้กระเป๋าที่เฮงๆนะลูกนะโอเคไหมโอเคไหมโอเค
มีเงินแสนเงินล้านเก็บเงินอยู่นะคะ
เงินควักมาเป็นร้อยล้านนะลูกนะโอเค
เป็นร้อยเป็นล้านเลยนะคะ
โอเค ตกลงกันแล้วใช่ไหม
โอเครอดเลยพ่อ เฮ้ ยืนแล้วยืนแล้ว
จะมาทำอะไร คนจะรอดท้องช้างจะมาเตะขาหลังได้ยังไง โอเคยังโอเค
โอเคแล้วโอ้โห
เจิมแล้วโอเคหนูเจิมให้แล้วมา เดี๋ยวพ่อจะรอดให้ทีนี้ เดี๋ยวหนูถอยไปก่อนโอเค หนูตั้งหลักดีนะ เดี๋ยวหนูเพิ่งถอยหนูยืนเฉยก่อน เดี๋ยวพ่อจะรอดให้ เดี๋ยวหนูจะหาพ่อจะรอดทางไหนดี
ไอ้ฮับแซงนะฮับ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 
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเตะสิอย่าเตะไปเร็วเตะโอ้ เดี๋ยว ก็จะเอะอะก็จะเตะกันอย่างเดียวเนาะดูสิเอะอะก็จะเตะกันอย่างเดียวเนาะ
ก็จะประมาณนี้นะคะเด็กดื้อ
ก็จะรอดก่อนจะเอาโชคมา
รับถุงเงินถุงทองไปบุญไหน
ไหน ของเงินของทองไหน
ห่อเงินห่อทองอยู่ข้างล่างนะคะ
โอ้ โอ้ อะไร อะไร มันต้องมีอะไรติดสินบนก่อนเหรอ เดี๋ยวโอ้
ดูนะคะขาหลังนี่ถนัดมากเลยนะคะ
ทำไมมันทุลักทุเลแท้งานนี้ รับงานถูกหรือเปล่าวันนี้นี่ ฮะ
รอดรอด
โอ้ดู
เปรียมขา
ยังสงสัยขาหลังอยู่ ดู
โอ้
ทั้งสองขาเลยดู เองจะหันมาเลยพ่อสู้น้ำหนักเองไม่ไหว ดู
ดูมี
ยังสงสัย
ขาสะกิดมีขาสะกิดนะคะ
ต้องรอก่อนรอจังหวะดีๆก่อนโอเค เดี๋ยวพ่อจะรอท้องหนึ่งนะลูกนะโอเคไหม ตรงนี้มาตรงนี้ นี่มา กระเป๋าสตางค์ ให้ได้เงินล้านเข้ามา น้องมา
ไม่เหมือนกัน จะมีส่วนร่วมด้วยนะคะแม่บุญ พอจะเร็วกว่าน้องไหม ตอนนี้หาวิธีรอดอยู่นะคะแม่แม่จ๋า
มันจะเอาเป็นงานเป็นการไหมมันจะเล่นอย่างเดียวเลยไม่ใช่นะเนี่ย เฮ้ย
หนูให้รอดเลยลูกเร็ว โอ้รอดหน่อยรอดก่อนนะคะคนเก่งนะ รอดให้คุณพี่ก่อนนะคะ
เราลุ้นกันนะ
เราลุ้นก่อนเราลุ้นก่อนนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คลิปของเราด้วยนะคะ ไอ้กัน
เอากระเป๋ารอดก็ได้
ใบบุญนิ่งๆอ่ะลูกใบบุญนิ่งๆค่ะ
อันนี้อยู่เอากระเป๋ารอดก่อน
โอ้
มันง่ายขนาดนั้นไม่ได้โอ้
ยังขาหนึ่งอีกโอ้ยกแล้วยกแล้ว
โอ้ เอา
เฮา
เอาเอา
เฮาเฮา
อ่ะเดี๋ยวจะรอดยังไงดีกระเป๋าเนี่ย คือไม่เป็นงานเป็นการอะไรอ่ะ คือขันหลังอย่างเดียวอ่ะ
ใบบุญ โอ
โอเค้โอเคหนูจับก่อนหนูจับก่อนหนูจับเองโอเค
เจิมให้เจิมให้เองเดี๋ยวหนูเจิมให้เองโอ
หนูจับ้ก่อนหนูจับก่อนโอเคไม่ใช่อะไรโอเคหนูกำลังให้พรอยู่
โอเคหนูจับ
โอเคให้กระเป๋านี้มันหมานเลยโอเค นะ รอบแล้วหนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้วหนึ่งรอบแล้ว เอาสามรอบ
ไอ้คนเก่งคนเก่งดูยกขารอแล้วนะคะรอ
โอเคโอเคโอเคอุ้ยทำไมยกสูงอย่างขาหน้าเนี่ย
โห
ไปได้หนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้ว ได้หนึ่งรอบแล้ว ได้หนึ่งรอบแล้ว หนึ่งรอบแล้ว หนึ่งรอบแล้ว
เต้นโชว์แล้วเต้น
ทำไม มันมีท่าแปลกๆมาเยอะจังช่วงนี้ เดี๋ยวอยู่ซื่อๆก่อนอะไร ไอ้รอบเดียวไม่ได้เอาสามรอบ สองรอบ
สองรอบ
ดูสุดฤทธิ์สุดเวียงสุดฤทธิ์สุดเวียงสามรอบ ไหนกระเป๋า
แล้วสามแล้วสาม
ไหนกระเป๋า สามรอบแล้ว ได้สามรอบแล้ว
ไปบุญของเรา โอ้
โอเค
ให้โชคให้โชคและให้พรให้พรให้พรแม่
เจิมก่อนจะมาเจิมก่อน
หน่อยโอเค
มันหมานเด้
เจอมันหวานแล้วโอ้จ้า
อโอเคจ้า โอเคจ้าใบบุญจ้า
จ้า
หอมแก้มด้วย หอมแก้มด้วย หอมแก้มด้วย
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ
เด็กดีของพ่อ ขอบคุณครับ กระเป๋านี่หมานคักแล้วกระเป๋านี่
Thank you very much for watching. Have a nice day. See you here again, please. Bye bye.